ร่วมสนับสนุนคนเก่ง และนำเสนอเรื่องราวดีๆ โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า ธนบุรี
จริงๆเป็นคนง่ายๆสบายๆค่ะเวลาว่างก็ชอบใช้ชีวิตอยู่ติดบ้านติดหอพักไม่ค่อยออกไปไหนค่ะเล่นคอมอ่านหนังสือไปเรื่อยๆค่ะเพราะโดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือทั้งทั้งด้านวรรณกรรมด้านจิตวิทยาหรือว่าด้านอื่นๆค่ะเรารู้สึกว่าเราอะอยากเรียนวิทยาศาสตร์ที่ได้ประยุกต์หลายๆศาสตร์มาใช้ในการเรียนค่ะแล้วก็มาเจอสาขา Food Science หรือว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารนะคะแล้วเราก็คิดว่าสาขานี้น่าจะได้ใช้ความรู้หลายๆแขนงทั้งเรื่องเคมีชีววิทยาคณิตฟิสิกส์มาใช้เพื่อแก้ปัญหาเพื่อศึกษางานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสาขา Food Science ค่ะเป็นสาขาที่เรียนเกี่ยวกับกระบวนการผลิตอาหารการยืดอายุอาหารการควบคุมคุณภาพของอาหารที่ผลิตออกมาเพื่อให้คนทั่วไปทานกันนะคะถ้าเกิดจบออกไปอาชีพที่ ทำได้ก็จะมีทั้งคนที่ควบคุมดูแลการผลิตในโรงงานเป็นดูแลควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์แล้วก็คิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือว่าอาจจะไปเป็นนักวิจัยที่ คิดค้นเกี่ยวกับสารเคมีใหม่ๆที่สามารถใช้ในผลิตภัณฑ์อาหารได้หรือว่าทำงานเกี่ยวกับอย.ที่คอยดูแลแล้วก็ควบคุมมาตรฐานความปลอดภัยของอาหารในประเทศค่ะบรรยากาศการเรียนที่ประทับใจของที่นี่ค่ะก็คือเพื่อนๆค่ะทุกคนช่วยกันเรียนไม่มีการแข่งขันกันในภาควิชาเลยแล้วก็อาจารย์ที่มาสอนนะคะทุกทุกท่านค่อนข้างจะเป็นกันเองคือแบบเรามีปัญหาอะไรเราสามารถคุยกับท่านได้แล้วก็อาจารย์ค่อนข้างจะเปิดกว้างที่จะให้เราแบบซักถามหรือว่าแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างจากเนื้อหาในการเรียนนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือในการเรียนของที่นี่ค่ะเราจะมี การปฏิบัติหรือว่าแลบค่อนข้างเยอะทำให้เราได้เห็นภาพจริงของเนื้อหาที่เราเรียนมาแล้วก็ได้เห็นว่านำไปใช้จริงอ่ะมันจะเกิดผลยังไงมีประโยชน์ยังไงค่ะในอนาคตวางแผนไว้ก็คืออยากเป็นอาจารย์มหาลัยค่ะเพราะว่าตอนที่เรียนอยู่ที่นี่ค่ะรู้สึกว่าตัวเองได้รับโอกาสจากอาจารย์ในหลายๆด้านแล้วเรียนเรียนมาค่ะเราก็รู้สึกว่าเราอ่ะอยากจะเป็นคนที่มีได้ให้โอกาสเด็กรุ่นหลังแบบนั้นบ้างอยากจะแบบ ได้เห็นเด็กประสบความสำเร็จจากโอกาสที่เราได้มอบให้เขาค่ะรางวัลที่ตัวเอง ภูมิใจที่สุดก็คือการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการของสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางอาหารค่ะ ซึ่งงานนี้ก็จะเป็นงานที่จัดระดับประเทศ โดยจะมีทุกมหาลัยทั่วประเทศอะค่ะมาเข้าร่วม ปีนี้ก็มีทั้งหมด หกสิบเก้า ทีมค่ะมาเข้าร่วม แล้วก็ได้ที่หนึ่งมา ซึ่งด้วยความที่มันเป็นงานใหญ่แล้วก็แบบเป็นงานของสาย food science ด้วยกันนะคะ ก็เลยเป็นงานที่ตัวเองภูมิใจมากๆค่ะ อีกรางวัลหนึ่งก็จะเป็นการแข่งขันนำเสนองานวิจัยแบบปากเปล่าค่ะ โดยเป็นงานที่ตัวเองเนี่ยเอางานวิจัยที่ทำตอนปีสี่อะค่ะไปนำเสนอ ซึ่งงานนี้ได้รางวัลที่สามมาค่ะ เป็นงานแข่งขันระดับชาติเหมือนกันค่ะ การประชุมวิชาการเรียกสั้นๆว่าโคเซียม สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ผลงานวิจัยที่ตัวเองนำไปนำเสนอค่ะ ก็จะเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับการใช้เลือดและพลาสมาจากเลือดไก่ไป ใช้ในผลิตภัณฑ์ไส้กรอกค่ะ วัตถุประสงค์ในการทำโปรเจกต์เนี่ยเราก็ทำเพื่อเพิ่มมูลค่าของเลือดไก่ค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยเลือดไก่เขาก็จะถูกขายเป็นเลือดก้อน หรือว่าขายเป็นอาหารสัตว์ซึ่งราคามันจะค่อนข้างต่ำอะค่ะ เราก็เลยไปคิดหาวิธีที่จะเพิ่มมูลค่าของเลือดไก่ในส่วนเนี่ยให้มันแบบมีมูลค่ามากขึ้น หรือว่าสามารถช่วยลดของเสียปกติเลือดไก่ด้วยความที่มันมีปริมาณเยอะค่ะ อาจจะมีแบบโดนทิ้ง เพราะว่าขายไม่ออกบ้าง หรือว่าจัดการยากบ้างอะไรเนี้ยค่ะ ซึ่งมันก็จะเสียค่ากำจัดทำให้เราไปคิดโปรเจกต์นี้เพื่อลดการเกิดของเสีย แล้วก็เพื่อเพิ่มเพิ่มมูลค่าของเลือดไก่ด้วยค่ะ ซึ่งที่ไปคิดมาเราก็คิดเป็นสารที่สามารถใช้ในไส้กรอกได้ค่ะ ก็เพิ่มมูลค่าขึ้นได้ในระดับหนึ่งค่ะ ผลงานของเราอะค่ะเป็นเป็นผลงานงานวิจัยที่ได้จากโครงการสหกิจศึกษาซึ่งเราจะไปทำโจทย์ตรงนี้ค่ะ เพื่อช่วยเหลือโรงงาน ก็โรงงานนะคะก็ได้นำงานวิจัยของเราอะค่ะไปใช้เป็นข้อมูลเพื่อจะพัฒนาการผลิตการแปรรูปเลือดไก่ของโรงงานค่ะ ประสบการณ์ที่ได้รับหลักๆเลยก็คือได้เรื่องความรับผิดชอบค่ะ เพราะว่าในเรื่องการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการนะคะ อาจารย์จะไม่ใช่อาจารย์จะไม่ได้มาจ้ำจี้จ้ำไชเราให้เราแบบต้องอ่านนะต้องอ่านนะ อาจารย์ก็จะแบบบอกว่าเราเป็นสมาชิกทีม เราก็ต้องแบบรู้ตัวค่ะว่าเราได้รับโอกาสมาจากอาจารย์แล้ว ซึ่งโอกาสเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะได้รับกันทุกคน เราก็ต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่รับผิดชอบต่อโอกาสที่เราได้รับมา แล้วก็อ่านหนังสือด้วยตัวเองค่ะ ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่ได้ก็คือเรื่องการทำงานเป็นทีมค่ะ เพราะว่าโปรเจกต์ที่ไปทำแล้วก็เรื่องการแข่งขันตอบปัญหาค่ะทำสำเร็จไม่ได้หรือว่าไม่ได้รางวัลมา ถ้าเกิดขาดสมาชิกในทีมค่ะ เพราะว่าเรามีทีมที่วางใจได้ เรามีทีมที่คอยช่วยเหลือแล้วก็ support เรา แล้วก็รู้รู้จักหน้าที่ของตัวเองทำให้เราสามารถได้รางวัลต่างๆมาค่ะ เรายังมีหน้าที่ที่ต้องทำต่อ เพราะว่าพอเราชนะงานนี้ค่ะ เรายังต้องไปแข่งการตอบปัญหาระดับอาเซียนต่อ ต้องเตรียมตัวต่อ ต้องแบบอ่านหนังสือเก็บไปเรื่อยๆ เพื่อจะไปแข่งที่เวียดนามในเดือนพฤศจิกาต่อค่ะ แรงบันดาลใจในชีวิตของปรางก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อาจารย์ค่ะ หนูค่ะอยากให้ คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจ แล้วก็อยากจะให้อาจารย์นะคะภูมิใจที่โอกาสที่ท่านให้เรามาค่ะ เราทำให้ท่านได้อย่างเต็มที่ เรานำความสำเร็จมาให้ท่านได้ค่ะค่ะ ก็เรื่องการสร้างบัณฑิตที่ทั้งเก่งและดีของมหาลัยอะค่ะ คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มหาลัยเล็งเห็นความสำคัญของการเป็นคนดีค่ะ เพราะว่าปางคิดว่าประเทศไทยอะค่ะ คนเก่งมีเยอะ แต่ว่ายังขาดคนดี ถ้าเกิดประเทศไทยมีคนดีเยอะขึ้นกว่านี้ค่ะ ประเทศอาจจะพัฒนาไปได้ไกลขึ้น แล้วก็เจริญขึ้นมากกว่านี้ค่ะ ในในมุมมองของปางด้วยความที่ปางค่อนข้างจะแบบเป็นคนที่เคร่งเครียดกับงานนะคะ ก็เลยมองว่าคนดีเป็นคนที่ต้องมีความรับผิดชอบ แล้วก็รู้จักหน้าที่ของตนเองค่ะ ความที่รู้จักหน้าที่ของตนเองอะค่ะ เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าถ้าคนเรารู้จักหน้าที่อะค่ะ มันก็จะทำให้เรารู้เรารู้ว่าเราควรจะทำในสิ่งที่ถูกที่ควรค่ะ ที่มหาลัยนี้ค่ะ เป็นมหาลัยที่ให้โอกาสนักศึกษาในหลาย ๆ ด้าน โดยมีทั้งอาจารย์ ทั้งบุคลากร คิดว่าทุกคนในมหาลัยอะค่ะ แบบให้โอกาสนักศึกษาอย่างมาก ให้ให้โอกาสนักศึกษาในการทำกิจกรรม ให้โอกาสนักศึกษาในการทดลองทำสิ่งใหม่ ๆ แล้วก็เปิดกว้างให้นักศึกษาได้ลองคิดได้ลองทำอะไรด้วยตัวเองค่ะ อย่างรางวัลที่ปรางได้มาค่ะ ก็ส่วนหนึ่งมาจากโอกาสที่อาจารย์นะคะมอบให้ปรางมาค่ะ ปรางมีความคิดว่าอาจารย์ของที่เนี่ยค่ะ ค่อนข้างมีความเปิดกว้างให้กับความคิดของนักศึกษา เหมือนอาจารย์อาจจะโยนโจทย์มาให้แล้วให้นักศึกษาค่ะ สามารถคิดแล้วก็ตอบอาจารย์ได้หลาย ๆ ทาง ไม่ไม่กำหนดให้นักศึกษาเดินไปแค่ในทางเดียว ให้นักศึกษามีโอกาสคิดแล้วก็เลือกทางเดินของตัวเองค่ะปรางคิดว่าส่วนนี้ค่ะ มันทำให้นักศึกษามีความกล้า แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่จะทำอะไรใหม่ ๆทำสิ่งดีๆค่ะปรางคิดว่าการทำความดีอะค่ะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องยากเลย แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องพยายามอะไรมากมาย แค่ทำในสิ่งที่ทำให้คนรอบข้างเกิดทำให้เกิดเรื่องดีๆ กับคนรอบข้างทำให้เกิดสิ่งดีๆ กับสังคม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นความดีแล้วค่ะ ถ้าอยากจะทำดีอะค่ะ เราแค่ลงไปทำลงมือทำในสิ่งที่ทำให้คนรอบข้างเราอะค่ะ เกิดความสุข เกิดสิ่งดีๆ กับคนรอบข้าง ไม่ต้องไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือว่าต้องมีคนมาเห็นการกระทำของเราอะค่ะ แค่ลงมือทำให้คนรอบข้างมีความสุขแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ
มะปรางเนี่ยจะเป็นเด็กที่เรียนอยู่ในกลุ่มต้นๆของชั้น ความรู้ที่จะเอามาใช้ในเรื่องของงานวิจัยเนี่ยเขาจะค่อนข้างพร้อม เขาจะเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีในการทำวิจัยในการแสวงหาความรู้ มะปรางก็จะเป็นนักศึกษาที่มีจิตอาสาอีกคนหนึ่งนะคะ ก็ให้ความช่วยเหลือกับภาควิชา โดยเฉพาะอย่างอย่างในด้านของวิชาการ
เขามีความเป็นผู้นำในตัวสูงมากค่ะอยากสังเกตได้ว่าถ้าเกิดเราทำงานกลุ่มด้วยกันค่ะมะปรางก็จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเพื่อนๆค่ะ
เขาก็จะเป็นคนที่มีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ดีมากๆเลยค่ะ อย่างถ้าสมมติเราเจอสิ่งที่เราไม่ชอบไม่ถูกใจ เขาก็จะมีมุมมองมีแนวความคิดที่มองสิ่งนั้นต่างจากคนอื่นออกไปค่ะ แล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยได้รับพลังบวกจากเขามากขึ้นค่ะ